อาหารว่างแบบไทยๆมากันแล้วค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวาน เมนูหวานๆเผ็ดๆทานเล่นกันได้เพลินๆเลย ยิ่งได้มะม่วงเปรี้ยวๆมาเพิ่มแล้วเนี่ย ยิ่งอร่อยกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ใครเห็นแล้วน้ำลายสอเนี่ยตามเจ๊มาเลยนะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ และคนให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายดีค่ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บเดือดดีแล้วเนี่ยเทน้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย กะปิ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ หรือรอจนกว่าส่วนผสมจะเดือด เมื่อเสร็จแล้วนำไปเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ตามด้วยพริกแดงจินดา กุ้งแห้ง พริกป่น หอมแดงซอย พริกขี้หนูสวน กุ้งแห้งตำ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆให้เข้ากันดีนะคะ สีแค่นี้คือน่าทานแล้วล่ะค่ะเนี่ย แค่นี้ก็จัดการเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมะม่วงน้ำปลาหวาน ทำให้คนที่บ้านทานกันได้ง่ายๆเลย ลองนำสูตรเจ๊ไปทำทานดู รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ